และนี่คือ กฎความสำเร็จของราศีพิจิกเก้าข้อ ถ้าคุณเป็นคนราศีพิจิกคุณไม่ล้มเหลวแต่คุณแค่ยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงของตัวเองราศีพิจิกคือพลังของการเปลี่ยนแปลงขั้นสูง ลึกเงียบคมอ่านคนออกคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตผิวเผินคุณเกิดมาเพื่อควบคุมเกม จากข้างในฉะนั้นกฎความสำเร็จของราศีพิจิก ผมให้สิบข้อวันนี้หนึ่งราศีพิจิกรวยจากอำนาจที่มองไม่เห็น พิจิกไม่จำเป็นต้องดังแต่ต้องทรงอิทธิพลอำนาจของพิจิกคือการ รู้ข้อมูลลึกการอ่านเกมก่อนคนอื่น การถือไพ่สำคัญไว้เงียบๆเพราะนั้นคนที่รู้มากที่สุดไม่จำเป็นต้องพูดมากที่สุด สองเงินพิจิกมาจากวิกฤต ที่คนอื่นหนีคือที่ที่พิจิกสร้างทรัพย์เหมาะกับงานแก้ปัญหายากการพลิกธุรกิจการลงทุนช่วงคนกลัวงานจิตวิทยาบำบัดสืบค้นกลยุทธ์สามอย่าใช้พลังไปกับการควบคุมคน เพราะพิจิกเนี่ยพังเพราะ อยากคุมทุกอย่างนะสูตรใหม่คุณอาจจะคุมระบบไม่ใช่คนวางกติกาแทนการจับตาพลังจะไม่รั่วสี่ความลับคือทรัพย์สินพิจิกที่เปิดหมดจะถูกอ่านเกมกลับสิ่งที่ต้องทำคือเลือกเล่าเลือกเก็บแยกพื้นที่ชีวิตส่วนตัวกับงานความลึกลับคือมูลค่าของคุณ ห้าตัดให้ขาดอย่าให้ค้างคา คือตัดให้ขาดอย่าให้ค้างคาพิจิกที่ยังไม่ปล่อยอดีตจะเอาพลังไปเลี้ยงแผล พิธีตัดพลังสั้นๆเขียนสิ่งที่ต้องจบ บอกตัวเองว่าพอแล้วลงมือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหกเงินก้อนใหญ่ต้องการวินัยเหล็ก คือพิจิกเนี่ยไปไกลเมื่อมีวินัยที่ไม่มีใครเห็น เวลาเดียวกันทุกวันระบบเงินชัดแล้วก็เป้าหมายระยะยาวนะครับเจ็ดนะฮะอย่าทำหลายเกมเลือกเกมเดียวแล้วชนะคือพิจิกเนี่ยเก่งลึกไม่เก่งกว้าง ต้องเลือกหนึ่งสายขุดให้ลึกเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับบนรายได้จะกระโดดแปดความโกรธคือเชื้อเพลิงอารมณ์แรงของพิจิกถ้าใช้ผิดจะเผาตัวเอง แต่ถ้าใช้ถูกนะครับ จะเผาอุปสรรค แปลงอารมณ์เป็นพลังนะฮะออกกำลังกายให้หนักนะฮะโฟกัสงานยากระบายผ่านการสร้างผลลัพธ์ เก้าพิจิกต้องมีพื้นที่เงียบความเงียบคือที่ชาร์จพลัง เวลาคนเดียว สมาธิเขียนวางแผนนะครับแล้วก็พลังจะกลับมาเต็มสิบพิจิกสำเร็จเมื่อเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พิจิกชีวิตพิจิกคือการตายการเกิดทุกครั้งที่คุณยอมเปลี่ยนคุณจะอัปเกรดระดับชีวิตทันที ฉะนั้นงูไม่กลัวการลอกคราบเพราะมันรู้ว่านั่นคือทางรอดฉะนั้นราศีพิจิกหลายคนผ่านเรื่องหนักความสูญเสียการทรยศ วิกฤตชีวิตแต่นั่นไม่ใช่คำสาปนั่นคือการฝึกขั้นสูงเพื่อให้คุณถือพลังที่คนทั่วไปถือไม่ไหวถ้าคุณเป็นราศีพิจิกคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตเบาๆคุณเกิดมาเพื่อสร้างอำนาจในแบบของตัวเองถ้าอยากรู้ว่าพลังของคุณควรไปอยู่ตรงไหนถึงจะรวยจริง คอมเมนต์ว่าพิจิก ใต้วิดีโอนี้ คือราศีพิจิกเนี่ยนะครับรวยจากความลึกอำนาจและการแปลวิกฤตเป็นทรัพย์เงียบแต่หนัก คอมเมนต์พิจิกรับพลังก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังผมดีๆแล้วก็เช็คตัวเองว่าตัวเองมีบาดแผลเหล่านี้หรือไม่ แผลที่หนึ่งนะฮะทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับไม่เหลือคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะขยันไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยตั้งใจทำงานไม่ได้ขอใครกินแต่พอปลายเดือนมาถึงเงินหายไม่รู้หายไปไหนนี่ไม่ใช่เพราะคุณใช้เงินไม่เป็นแต่เพราะคุณหาเงินแบบเอาแรงแลกโดยไม่เคยมีสูตรให้เงินโตต่อเองยิ่งทำยิ่งเหนื่อยแต่ชีวิตไม่ขยับ สองตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้า หลายคนบอกตัวเองทุกปีว่าปีนี้จะเก็บเงินให้ได้แต่พอมีเหตุฉุกเฉินบ้านครอบครัวลูก หรือคนรอบตัวเงินก้อนนั้นก็ถูกดึงออกไปเสมอไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยแต่เพราะคุณไม่เคยมีโครงสร้างการเงินที่ปกป้องเงินของคุณจริงๆสามเห็นโอกาสแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆคุณเคยไหมนะฮะลองแบบว่าเห็นคนอื่นทำแล้วรวยลองทำตามแต่พอทำจริงเนี่ยไม่เหมือนเขาเลยสุดท้ายเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความมั่นใจ เพราะความจริงคือคนเราไม่ได้หาเงินเก่งจากทางเดียวกันแต่เราไม่เคยมีใครบอกว่าทางไหนเหมาะกับเรา แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับมันรักษายังไงผมไม่ได้สอนให้คุณทำงานหนักขึ้น เสี่ยงมากขึ้นหรือฝืนเป็นคนอื่น สิ่งที่ผมทำคือพาคุณสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณเองจริงๆสูตรที่จะรู้ว่าคุณควรหาเงินจากทางไหนแบบไหนที่ง่ายสำหรับคุณแบบไหนที่ไม่ดูดพลังชีวิตและแบบไหนที่คุณทำได้ยาวโดยไม่พัง โดยเฉพาะเนื้อหาเช่นในบทที่สองในเรื่องของการสร้างรายได้คุณจะไม่ได้เริ่มจากจะรวยยังไงแต่จะเริ่มจากคำถามที่เปลี่ยนชีวิตคือคุณควร เงินคุณเนี่ยควรไหลเข้าชีวิตคุณเนี่ยด้วยรูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณจริงๆยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะช่วงนั้นเธอตกงานไม่มีเงินชีวิตวนลูปเดิมๆเหมือนหลายคนปีแล้วปีเล่าวงจรการเงินก็เหมือนเดิม เธอไม่ได้ไปลอกใครนะไม่ได้วิ่งตามกระแสเธอเอากระบวนการที่ผมสอนนะฮะ ไว้เนี่ยนะฮะในบทที่สองไปนั่งสะท้อนตัวเองจริงๆเธอเริ่มเห็นว่าควรหยุดอะไรควรโฟกัสอะไรและควรสร้างรายได้แบบไหนที่ตรงกับนิสัยและชีวิตจริงของเธอ ใช้เวลาเรียนไม่นานแต่ผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตภายในสองเดือนจากคนติดลบเงินเจ็ดหลักก้อนแรกเข้ามาในชีวิตเธอจริงๆเธอบอกว่าหนูไม่ได้รวยเพราะเก่งขึ้นแต่เพราะหนูเลิกใช้ชีวิตด้วยสูตรการเงินแบบเดิมๆถ้าคุณยังใช้สูตรการเงินแบบเดิมวงจรชีวิตก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าวันนี้คุณยอมสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณจริงๆนะฮะผมขอพูดตรงๆเลยนะฮะวงจรชีวิตการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและไม่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่มันผ่านมาถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ชีวิตฉันจะไม่วนลูปแบบเดิมอีกต่อไป พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่งและตามด้วยราศีที่คุณเกิดแล้วทักไปหาแอดมินและทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันทีเพราะคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงไม่ใช่คนที่ขยันที่สุดแต่คือคนที่ใช้สูตรการเงินที่ถูกกับตัวเองที่สุด ทักไปเลยนะฮะ ผมทำข้อมูลไว้เรียบร้อยเรียนได้ทันที